นี่
บรรณพลได้ก็มีผีบ้าอยู่ที่ โอ้ย บอย ผู้ใดล่ะนี่ จักแล้ว โอ้ย ผีบ้ามากวนงานเขาตอนนี้
เกี่ยวอยู่เจ้า
โอ้ย คือสั่นแท้ล่ะ เป็นหยัง
วันนี้ลืมไมค์จ้ะ ครูชาบ่เอาไมค์มาให้นะวันเนี้ย
เอ้า ตาบอดตัวนี้
แม่นแล้ว
โอ้ ทั้งเป็นบ้าทั้งตาบอด มากวนงานเพิ่นติล่ะ ลงไป ไป ไป ไป
โอ้ย จะมาดูถูกอะไร
เนี่ย
เห็นข้อยตาบอดจังซี่ ข้อยเป็นหมอลำซิ่งนะ
หมอลำซิ่ง
แม่นแล้ว
มาแต่ทางสกลติ คือบอกจังซี่
แม่นแล้ว
เป็นหมอลำซิ่งอีหลี
แม่นแล้ว
อย่ามาตั๋วเพิ่น ตาบอดๆ นี่ติสิลำได้
โอ้ย เขาบ่ได้เอาตาลำได้
แน่ มึงฝันเอา ตัวบัตรก็ 120 เลย มาเป็นหมอลำติ
แม่นแล้ว
โอ้ย กูสิแม่นสาวน้อยลำเพลินโชว์วะ
เออ อย่าเคิมขอ
เนี่ย
เออ สิให้ดอก 500 600 สิให้ดอกมื้ออื่นน่ะ
บอกกับไผเลย
มื้ออื่น 400 โล พุ้นกลับขอนแก่นนั่นแหม
เว้ากับไผเดี๋ยวเนี้
ค่าตัวกู 500 มาลำโขงเจียมมื้อนี้กูลำฟรีตัว แม่นอยู่ดอก จ่ายกู 500 หัวหน้ารับกินเต็ม
ๆ บอกกับไผ
ผัวขอเงินกว่า
แม่นบ่
ข้อยก็เลยบอกมัน
บอกว่า
จังเอาเถอะพี่ เพราะว่ามาลำนี่มาลำฟรี
แม่นผัวโทรมาขอเงินอีหลีบ่
จะว่าเป็นไผซั่นน่ะ
กูฟังอยู่นี่มันเจ้ามือเลขเด้โทรมาทวง
มาหูทางดีแท้
โมโหเลย มึงซื้อเลขดี หมอลำมาฮอดแล้ว ไปเคลียร์กับเขา
เอาฮอดแล้วบ่
บาด รถหลายคันบักคักลำเพลินโชว์แหม
ปานนั้น
มาบักหลาย หมอลำเต็ม โอ้ย หมอลำเป็นร้อยพุ่นนะ
สมราคาจ้าง 340,000
เออ คุ้มอยู่ดอก คุ้ม คุ้ม คุ้ม
บ่ต้องห่วง เดินโรงเรียนบักกว้างบักขวาง บ่อึดแต่หม่องสิจอดดอก
เออ
ห้องน้ำห้องโถงก็ โอ้ย บ่อึดแต่หม่องสิเข้า อ้าย อ่ะ คันว่าจ้างสาวน้อย อันนี้บ่แม่นบอสโจบ่
บ่แม่นอยู่ติ
เดี๋ยวให้สังเกตเบิ่งก่อน
สังเกตเบิ่งดู
ใช่ล่ะ โอ้ สังเกตเบิ่งดีแล้วล่ะ
ไม่หยัง
เออ เบิ่งคักๆ แล้วน่ะ สิบ่แม่นบอสโจดอก
หม่องใดบ่แม่น
คันบอสโจบ่ค่อยใหญ่ปานนี้นะ น่าสิเป็นคอนวอยไปซั่น
มึงคือสิจักเดี๋ยวนี้
อีสวยบอกคุณ มันเคยเห็นนะ
ถามเขาเบิ่งดู
พี่ คันบ่แม่นบอสโจนี่ เจ้าน่าสิเป็นแผนกติดต่องานวงสาวน้อยบ่ค่ะ
บ่ ข้อยเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือจ้ะ
เอา
เจ๋งเป้งน้อยนี่นะ น่าที่เป็นสมาชิกในวงสาวน้อย
อาจสิแมน
มาแต่วงสาวน้อยบ่ล่ะ
บ่
เอามึงมาแต่วงไหนสินะ
ก็วงค่อยนี่นะ
วงมึงชื่อว่าไหน
เจ๋งเป้งน้อยดาวเนี่ย
จ้างสาวหน่อยบ่แม่นติ
เอาข่อยลงในสัญญาคือว่าจ้างสาวน้อยลำเพิ่น
เจ้าโทรเบิดผิดเบอร์บ่
ได้เลยพอดีกันใช่เนี่ยเป็นคนคุยเลยไหม
อย่าว่าเด้อ340,000ผู้ใดเจ้าจ้างพร้อมคณะพร้อมคณะ
โอ้พร้อมคณะ
เออ
อันโตมาพร้อมคณะว่าล่ะ
มุข่อยก็มาพร้อมคณะตัว
เออใครแน่ใครแน่
เอาคณะจังไหนจะเห็นผู้เดียว
คณะข่อยผู้เดียว
ตาย
ผู้เดียวก็เป็นคณะติ340,000มาผู้เดียว
มาผู้เดียวเฮ็ดจังไดล่ะเฒ่าเอ้ย เงิน340,000ขันจ้างที่เรียกโทษ8,000เนี่ยมวนก็นี่ ไปใช่ละผัวกูมาเลย หมอลำไม่อย่างมากผู้เดียว ร้านค้ากับบ่มี มึงเฉกลัวกำไรใส่ ร้านค้ามาต่อกับบ่ต่อไฟให้เขาเสียบไฟโรงเรียนใส่ กูไปซื้อปลาหมึกกูได้ยินเสียงจมอยู่ของเจ้า
เป็นว่าไง
ใครที่ใช้ไฟโรงเรียนถ้าหม้อแปลงระเบิดไม่รับผิดชอบช่วยนะคะ แม่แล้วผู้จัดการจัดงานไงบักไงบักเตขายบัตรแข็งแต่บักหลายแสน
อืม
แทนที่ที่หาเครื่องปั่นไฟมาให้พ่อค้าแม่ค้า
อืม
อันนี้แม่ค้าปลาหมึกจ้างมาเว้า เห็นมาคนหลายอยู่ได้หมดนี่
เออ
แต่ว่ามีสิ่งที่หลายกว่านั้น
ผู้ใดหลายกว่า
บึงแม่งหลายกว่าคนอีก ขันว่าเชียร์ไปแถวลานปลาหมึกลานน้ำ
เอาบอยบอยดับไฟแล้ว ดับไฟแล้วล่ะนั่น
เออให้มันมากองอยู่แต่พี่เบิดนั่นละ สิขายบ่ล่ะ
ขาย
เฮ้อโรงเรียนเขาจะมาเก็บค่าไฟบ่ คือปิดไฟลัดแต่
อย่าไปย่างนะเพิ่น หมอลำมาหอดแล้วเจ้าต้องรับผิดชอบให้เขาลำเลย
ล่ำเลยเนาะ
340,000
340,000ค่ะ
ได้ผู้เดียว
ได้ผู้เดียว
เออเอาจูงแขนมาลำ
เอาสิล่ำก็ล่ำแต่เพิ่นถ่าเต้ยบ่แห้งหรอกมา
แต่ของ
มันบ่เป็นแคนเลยนะ
ฮะ
มันบ่เป็นแคน
เอาอันแม่จูงมาบางนึงบ่เป็นแขนบ่
บ่
บุ้ยก็ว่าอยู่
ว่าหยัง
คันแขนจังได๋จะบ่มีนิ้วมือสินี่ คือว่ามึงหิวกุ่นจังได โอ้ยจะเป็นตะสั่งมึงว่าเป็นแขนมึงก็บอกแม่มึงจะมาให้แม่จูงมาจังไดแม่ขายหนาพี่น้องโขงเจียมได้นี่แม่ ว่าหันกูจูงมากูรู้กูว่ามันแขนมึงเห็นกูจูงผิดทำโทษมึง
ใจเย็นๆ มันบ่แม่นมอเตอร์ไซค์ โอ้จะเป็นมึงถนัดคักเนาะ
นั่งก็ได้บ่
บัดแล้วว่าบอกน้องกูว่าไทยเป็นเลียดอยู่มานี่ ให้เขาล่ำเลยได้นี่
ฮะ
ให้เขาล่ำเลยดิ
ล่ำเลยติ
เออให้ล่ำเลยบักลาล่ำเลยลูกจะภาพถามลูก
เดี๋ยวแม่เจ้าภาพ
พี่น้องถามมวน
วันนี้คอยบริเอาแดนเซอร์มาดิ
แหม
นักดนตรีก็บอกมีเดี๋ยวมาเนี้ย
มาผู้เดียวแล้วบ่แล้ว แดนเซอร์ก็บ่มี นักดนตรีก็บ่เอามา มึงจะให้กูเต้นใช้ล่มที่บักเปียด ตายซุ่มเขียวเตอร์กับเขียวเตอร์สิบ่ได้ฟ้อนใช้ล่มสิบ่ เอาสิซะฟ้อนใช้แม่ง
มึงเอ้ยเอาสิเดี๋ยวข่อยซอยเอง
ซอย
ให้นักดนตรีเดี๋ยวให้นักดนตรีคอยเล่นให้
ฮะ
ให้นักดนตรีทั้งนี้เล่นให้
จิตอาสาปะนั่นบ่
เออบ่ต้องห่วงเขาสปอร์ตอยู่แล้วแต่ว่าแดนเซอร์เอาหาเจ้าหา
แดนเซอร์
ให้เจ้าหามา
เอาบ่ยากพี่น้องนะห้างเพิ่นพร้อมพอแห้ง
อย่าไปยากน้ำเพิ่น
เป็นแดนเซอร์ให้แน่
เพิ่นซื้อบัตรเขามากับพ่อแห้งแล้ว เพิ่นซื้อบัตรเขามาเบิ่งเฮา
เฮ็ดจังได๋
หาเอง
หาแถวนี้บ่
เอา พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกล้วยหาเหาไอ้กันได้อบ่
เดี๋ยวกูเอาเงินซะก่อน
ปาด มันคือได้บ่อย
อ๋อ เจ๊ปุ้ยเครื่องดื่ม
เออ
ผู้ที่ฝากมาว่าจนเครื่องปั่นไฟบ่มีว่าหั่น
ได้เท่าไหร่
ได้100อยู่
เอา
เจ๊ปุ้ยอยู่ฟังพุ่นบ่
เออ
ฟังพี่เจ๊หยังคะ เจ๊ปุ้ยเนี่ยขนาดเจ๊ปุ้ยยัง100เด้
เออ
เจ๊นี่ต้อง200นะ
มาพี่จะเป็นบ่ออกเปลี่ยนเนาะ
ว่าฉันขายหน้าขายตาเจ๊ปุ้ยขอบคุณเจ๊ปุ้ยนะคะ
เออเอา
คันได้200จะดีกว่านี้เยอะค่ะ
ใครอยู่ในเพิ่นเจ๊ปุ้ยเพิ่นอยู่ทางในผู้ใดเพิ่นบูออกมาน่ะ
โอ้ป้าเจ๊ปุ้ยเนาะ
เออ
ร้านอยู่ทางในบ่อย่างยังบูออกมา
เออ
เบิ่งซุ่มข้างหน้าบ่อยากอายเจ๊ปุ้ยเนี่ยบ่ เบิ่ง นั่งอยู่นมมอห้องกากากอยู่บ่ลูกพ่อคนอยู่ไง พอฮู้แล้วชุดใดนี่
ซุ่มใด
ซุ่มอสมหาขายบัตรแข็งตอนนี้ ว่าเป็นหยังดอกแต่กำไรบ่แห้งละคนบ่มากก็สร้างแม่มันเถอะ
เอาหาหางเครื่องนี่พ่อแล้วนี่
เอาอีนี่ละเป็น
เออเอาลูกสาวเจ้านี่ละ
เบ๊ะเบ๊ะ
อ่า
เบ๊ะ
นะ
เบ๊ะ
ได้จ้าได้จ้า
เบ๊ะ เอามึงเข้าใจอยู่บ่ เบ๊ะ เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
ได้จ้าได้จ้า อ้าว คือว่าเป็นใบเดี๋ยวนี้
เบ๊ะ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  อีนี่มาลืมดูแต่
ไปเอามานี่บักลาไปรับลูกไปเห็นหงบ่ลูกไปเลยย่างลงไปลูกในตัวเห็นหงบ่เห็นหงบ่ลูกเห็นหงบ่ย่างลงไปเลยลูกไปรับ
โอ้ ย กูมาหน่ายคนตาดีทำคนตาบอด ตาก็มีก็ว่าเบิ่งเดี๋ยวว่ากูมีตาบ่ ก็ยังว่ากูตาบอด
บอดอีหลีน่ะ
บอดอีหลีจ้ะ
สาธุเด้อเป็นอีหลีนะเด้อ
โอ้ย โอ้บาปมันหลาย
เอายืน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 ดีๆยืนดีๆมึงอย่าไปซี่หน้าเพิ่น
ฮะ
อย่าไปซี่หน้าเพิ่น
บ่ได้ซีเด้
แม่นไผซี่สนะ
คุยซี
ว่า มึงเอ้ยไอ้บอย จุงโอ้อันจับเอา
ต่อไปหน้าที่หางเครื่องบ่
เอาต่อไปเป็นหางเครื่อง
เอาลุกขึ้นละ
โอ้ยนอนละเอ้ย
พร้อมเด้อ
เป็นหยัง
หนึ่งสองสามไป ไม่หยังล่ะ
ร้านนั่นคือซีเมนต์ร้านนั่นวะ
กูบ่ได้ดอกบักค่อยมา <laughs> ป้าดมืออื่นให้กูใส่ซะเด้อ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่บอย
เดี๋ยวยาย บักอันนี้ซ้ำนี่ได้100ข่อยซ้ำนี่จะจักร้อยนี่ เอา
วันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะมึง
ตายแล้ว ทีมกล้องอย่าลืมเซ็นเซอร์เด้อ เดี๋ยวคอยออกอากาศเด้อ
ซูม
โอ้ ยางมาบักยางดีถือมาใบเดียวนะภาคมึงเลย ก็บ่อยากยานซุ่มทึงๆนี่อยากอายคนแน่เนาะ เขานาลาเบิดพอแห้งแล้ว กูก็ไปสกล
เอา
นี่ยังลงไป
ที่นี่ย่างไปแล้ว มันเห็นเงินที่หัน เอาปัดยืนเงี้ยงกันแล้วมาคือแต่บ่อย
คืออย่างไอ
คือตุ๊กตาแต่งแก่ไหม
คอยว่าคืออันนั้น
คืออย่าง
คืออันหุ่นหยอดเหรียญไง
โอ้ยไอ้มักให้มันยืนท่าให้มันเฮ็ดท่านี่เป็นหยัง
เฮ็ดทา
เออผู้ใดมักท่าใดเฮ็ดท่านั่นเด้อล่ะ
เอาบ่
หนึ่งสองสาม พี่น้องเอ้ย ปิดตาลูกตาหลานไว้เด้อ
อีหล่า อีหล่าลูกเด้อ
เป็นหยัง
มันสูดมึงเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
อัน เอา ปาดลาเอาสิซะ
จังใดคะ
อยู่ท่าใดให้ลำท่านั้นซะ
ฮะ
อยู่ท่าใดให้เต้นท่านั้น
อยู่ท่าใดให้เต้นท่านั้น
แม่น
ปาด มึง กูมาคิดยากแทนมึงแต่
เอาสั้นละ
ไหวบ่ล่ะ
ไหว <laughs> ละ ยืนให้ดี โอ้ย ยืนก็บ่ยืนซื่อๆ โตดพอ เอา อยู่ท่าใดเต้นท่านั้นเด้อ อาจารย์ดนตรีมา
เอาเด้อผู้นี้นะว่า เอาเด้อผู้นี้นะแม่ มันแต่งแต่ว่ามันแต่งยาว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 
ปาด เช็คเบิ่งลูก มีผู้ใดอยู่ท่าเก่า อยู่ท่าเก่าเบิดบ่
หยุดท่าใดให้เซาท่านั้น
เออ
เดี๋ยวกูเช็คเบิ่งก่อน
เช็คเบิ่ง เช็คเบิ่ง
คันอีใดเฮ็ดผิดกฎเฮ็ดจังใดนี่
หักค่าโต
ตายแล้ว
ค่าโต 500 แม่นบ่ ค่าโต 500 แม่นบ่
ค่าโต 500
หัก 2,000
โอ้ย แต่ 500 ก็สิบ่พอสิแตกบ่แฮงแล้ว หัก 2,000 มันสิบ่ได้ใส่ยืมหนี้ ธ.ก.ส. มาใส่พุ้นติ
บ่เป็นหยังดอก อีสวย อีสวยมันได้หน้าใหม่ๆ อยู่แม่นเฮาก็โอนให้
ว่าหันมึงคือยิงแขว
เออ
โอ้
อยู่ท่าเก่าบ่
อีนี่ท่าเก่า
เออ อีนั่นเด้
ใช่ อีนี่ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งหน้าหาพ่อมึงติ เออ อีนี่ก็ท่าเก่าอยู่
หม่องใดมันคือเก่า
ใช่ล่ะๆ
หม่องใดมันคือเก่าเบิ่งดี
กุยคือเก่านี่แหละ กินเดิมเลยทุกวันเลย
บักนี่เด้
ใช่ โอ้ บักอันนี้ก็คือเก่า คือเก่าเบิดอยู่ตลาด
คือเก่าซุหม่อง เออ ดีๆ ลำต่อตลาด
เออ เดี๋ยว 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 แน่ <laughs> มันมีหม่องสิได้หักอยู่ค่ะ
หม่องใด
มันมีบักหนึ่งบ่คือเก่า
บักใดเดี๋ยวนี้
บักปอบนี่
โอ้ย
ครับ